สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วนะคะกับเจ๊วุ้นเนาะ วันนี้เจ๊วุ้นจะพาเพื่อนๆมาทำผัดพริกแกงเนื้อใส่หน่อไม้ดองค่ะ สูตรทำขายนะ ตามกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้เจ๊วุ้นจะมาแนะนำนะคะ วันนี้เจ๊วุ้นจะผัดหน่อไม้เนาะใส่เนื้อค่ะ ผัดพริกแกงหน่อไม้ใส่เนื้อนะคะ อันนี้จะเป็นเศษเนื้อที่เจ๊วุ้นตุ๋นไว้เนาะ นี่เหลือประมาณครึ่งกิโลค่ะ อันนี้เนื้อสดค่ะ อันนี้พริกชี้ฟ้า พริกแดง พริกเขียวค่ะ ซอย อันนี้ไว้โรยหน้าค่ะ อันนี้ใบมะกรูดจ้า โหระพาค่ะ เตรียมไว้นะคะ อันนี้เครื่องปรุงก็จะมีนี่ค่ะซีอิ๊วขาวสูตร 5 นะคะ เหมือนเดิม อันนี้ซอสหอยนางรมค่ะ น้ำมัน น้ำตาล ชูรส รสดีจ้ะ น้ำปลาจ้ะ เกลือ อันนี้พริกแกงนะคะ เจ๊วุ้นใช้ประมาณ 4 ขีด อันนี้ค่ะพริกปั่น ประมาณสัก 20 เม็ดได้ ประมาณนั้นนะคะ เพิ่มความเผ็ดเนาะ อันนี้เราก็ตั้งกระทะเปิดไฟเลยนะคะ เพื่อนๆ เราจะมาผัดกันแล้วนะคะ เอาน้ำมันใส่ก่อนเลยเนาะ ใส่ประมาณนี้ค่ะ ผัดพริกแกงนะคะ เราต้องผัดพริกนะคะ พริกให้มันหอมก่อนเนาะ ค่อยนำพวกเนื้อสัตว์ใส่ลงไปเนาะ อันนี้ใส่นี่ก่อนเลยค่ะ พริกปั่นเนาะ เพิ่มความเผ็ด อันนี้ผัดให้หอมก่อนนะคะเพื่อนๆ ผัดอันนี้ให้หอมก่อนนะจ๊ะ ไฟยังไม่ต้องแรงมากนะคะ ประมาณกลางๆนะคะ ผัดพริกอันนี้ให้มันสุกหอมก่อนนะเพื่อนๆ มันจะได้ไม่เหม็นพริกนะคะ อันนี้เราจะเพิ่มความเผ็ดเนาะ พริกเราเริ่มหอมแล้วค่ะ ใส่พริกแกงลงไปเลยจ้ะทีนี้ พริกแกงที่เราเตรียมไว้นะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดสองอย่างนี้ให้เข้ากันเลยนะคะเพื่อนๆ ไฟกลางนะคะ อย่าเพิ่งแรงมากเนาะ เดี๋ยวพริกไหม้นะ พอพริกเริ่มหอม ใส่น้ำลงไปนิดนึงค่ะ นิดเดียวนะเพื่อนๆ อันนี้เติมน้ำไปอีกนิดนึงเนาะ ผัดก่อนนะคะ ค่อยๆเติมนะคะเพื่อนๆพริกแกงน้ำไม่ต้องเยอะเนาะ อันนี้พริกแกงเราก็เริ่มหอมแล้วนะคะ พอพริกแกงเริ่มหอมใส่เนื้อลงไปเลยจ้ะ ใส่เนื้อสดลงไปก่อนนะคะเพื่อนๆเนื้อที่เรารวนแล้วนี่มันสุกแล้วเนาะ อันนี้สูตรทำขายนะคะ ผัดเอาน้ำใส่นิดนึงค่อยๆเติมนะคะน้ำเนี่ย มันไม่พอเราก็เติมเนาะ ดูมันแห้งไปก็เติมค่ะ ช่วงรวนมันเนาะให้มันสุก พอเนื้อเราเริ่มจะสุกแล้วนะคะอันนี้มันเป็นเนื้อเป็นเนื้อนะคะเป็นแบบว่า เนื้อสดเนาะเริ่มสุกแล้ว เราก็เอา เศษเนื้อที่เรารวนไว้ค่ะใส่ลงไปเลย ใส่ผัดรวมกันไปเลยนะคะเพราะว่าเนื้อนี้เราหั่นชิ้นบางๆเนาะไม่เหนียวค่ะใช้เนื้ออย่างดีเนาะ เนื้อที่ว่านี่แต่ว่าเนื้อที่ว่าเรารวนไว้นี่เปื่อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วเริ่มปรุงเลยจ้ะ ใส่เกลือประมาณครึ่งช้อนค่ะ น้ำตาล2ช้อนค่ะ ค่อยๆปรุงนะคะเพื่อนๆอย่าเพิ่งปรุง เยอะเดี๋ยวมันจะเค็มเนาะ ปรุงก่อนแล้วเราก็ชิมอันนี้ประมาณ2ช้อนโต๊ะจ้ะ ซอสหอย น้ำปลา2ช้อนจ้ะ อันนี้ซีอิ๊วขาวสูตร5นะคะประมาณ2ช้อนโต๊ะ นี้เราจะเคี่ยวเนาะให้มันหอมอันนี้ค่ะรสดี อันนี้ประมาณ2ช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ ตามด้วยชูรสเนาะ ชูรส2ช้อนเหมือนกันค่ะ คนไม่ทานไม่ใส่นะคะเพื่อนๆเหมือนเดิมเนาะ เราก็จะเคี่ยวเนื้อกับเครื่องปรุงไว้สักพักหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็ชิมรสชาติเนาะ เดี๋ยวเราจะใส่หน่อไม้นะคะ เอาให้เครื่องปรุงมันเข้าไปในนี่เนื้อก่อนเนาะ ให้มันมีรสชาติก่อน ถ้าเรา ผัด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 ปรุงเสร็จเอาขึ้นเลยไม่อร่อยนะคะเพื่อนๆ อยู่ทางร้านเจ๊วุ้นต้องเอามารวนกับเนื้อสัตว์ก่อนเนาะพวกเครื่องปรุง ชิมรสชาติดูค่ะ ถ้าเป็นผัดพริกแกงเนี่ยจะออก เผ็ด แล้วก็เค็ม หวาน เผ็ดเค็มหวานนะคะเพื่อนๆ ออกหวานไม่เยอะนะ ตัดหวานนิดหน่อยจ้ะ บางคนชอบหวานก็หวานเนาะ แต่ว่าทางร้านจะไม่หวานมากค่ะ ตัดหวาน ความเค็มได้แล้วเนาะ อันนี้เดี๋ยวเจ๊วุ้นจะปรุงน้ำตาลไปอีก1ช้อนนะคะ โอเค อันนี้เนื้อก็เริ่มสุกแล้วนะคะเพื่อนๆ เจ๊วุ้นจะเริ่มใส่หน่อไม้แล้วนะ เอาหน่อไม้ใส่ลงไปเลยค่ะ หน่อไม้นี่เราซื้อมาโลครึ่งนะคะ อันนี้หน่อไม้เป็นแผ่นใหญ่นะ เจ๊วุ้นเอามาหั่น ก่อนเราจะมาทำเนี่ยเอาไปต้มก่อนนะคะเพื่อนๆ ต้มแล้วก็ล้างน้ำก่อนเนาะ 2-3 น้ำนะ แล้วค่อยเอามาผัดนะคะ ไม่งั้นมันจะเหม็นเนาะ เจ๊วุ้นทำขายเนาะ ก็รวบรัดเลย ขั้นตอนไม่ได้ทำให้ดูเนาะ จ้ะ ใส่หน่อไม้แล้วก็คลุกไปเลยค่ะเพื่อนๆ คนสักพักหนึ่งเนาะ ให้หน่อไม้นี่มันก็จะมีความเปรี้ยวเค็มเนาะ เราอย่าเพิ่งปรุงรสจัดมากนะคะ ใส่หน่อไม้แล้วเราค่อยชิมอีกทีนึงเนาะ พริกแกงหน่อไม้ใส่เนื้อค่ะ อันนี้ สูตรร้านเจ๊วุ้นนะ ทำขายค่ะ พอใส่หน่อไม้ลงไปเนี่ย มันก็จะออกรสชาตินัวๆพอดีเลยค่ะเพื่อนๆ สูตรนี้นะ พอดีเลย รสชาติจัดจ้านมากเลย อร่อย เดี๋ยวให้เครื่องแกงมันเข้าซึมเข้าไปในเนื้อสัตว์กับหน่อไม้อีกนิดนึงเนาะเจ๊วุ้นก็จะเอาผักเครื่องเคียงมันมาใส่เนาะ อันนี้เครื่องปรุงเราก็เริ่มเข้าเนื้อแล้วเนาะ เจ๊วุ้นชิมแล้วนะคะรสชาติพอดีเลยค่ะ มีความเปรี้ยวของหน่อไม้มานิดนึงอร่อยดี พอเราได้ที่แล้วเนาะใส่ใบมะกรูดลงไปเลยค่ะ ใบมะกรูดเนาะโรยลงไปเลยค่ะเพื่อนๆใบมะกรูด ตามด้วยพริกชี้ฟ้าซอยค่ะเขียวแดงนะคะเพื่อนๆ เพิ่มสีสันเนาะความสวยงาม ของผัดพริกแกงของเราเนาะ อันนี้เป็นผัดพริกแกงเนื้อนะคะ ผัดพริกแกงเนื้อต้องรสจัดนะเพื่อนๆ อันนี้เราก็จะเร่งไฟเลยนะคะ ใส่โหระพาเลย หอมทีนี้ หอมมากเลย เข้ากันมากเลยค่ะความเผ็ดความเปรี้ยวของหน่อไม้เนาะออกมาพอดีเลยค่ะรสชาติกลมกล่อมมาก ใส่ผักต้องเร่งไฟนะคะเพื่อนๆ ผักจะได้ไม่ดำนะคะ เดี๋ยววุ้นก็มาแชร์ให้เพื่อนๆดูเนาะนี่ ผัดพริกแกงหน่อไม้ใส่เนื้อร้านเจ๊วุ้นจ้ะ นี่ ก็เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วปิดไฟได้เลย ดูหน้าตา ผัดพริกแกง ผัดพริกแกงค่ะใส่เนื้อร้านเจ๊วุ้นนะคะ เสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะเดี๋ยวเจ๊วุ้นจะไปเทใส่ถาดให้ดูนะคะแล้วก็จะไปตักให้เพื่อนๆดูเนาะ ผัดพริกแกงเนื้อใส่หน่อไม้ร้านเจ๊วุ้น เจ๊วุ้นจะมาตักมาเทให้ดูนะคะเพื่อนๆนี่ ผัดพริกแกงหน่อไม้ ใส่เนื้อค่ะหน้าตาเป็นอย่างนี้เลย สำหรับคนชอบหน่อไม้เนาะ หน้าตาน่าทานไหม <laughs> เสร็จแล้วค่ะผัดพริกแกงหน่อไม้นะคะใส่เนื้อเนาะ เดี๋ยวเจ๊วุ้นจะไปตักให้ดูนะคะเพื่อนๆ30 บาทเราตักกันเท่าไหน หน้าตาน่าทานมาก เจ๊วุ้นจะมาตักให้ดูนะคะ ว่าร้านเจ๊วุ้นเนาะตักกับข้าว 30 บาทแบบไหนเนาะนี่ หนึ่งลงไปเลย สอง สามค่ะ ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆเราก็ดูวัตถุดิบเนาะไหนแพงอันไหนถูกเนาะอันไหนถูกเราก็ตักเยอะหน่อยนะคะ เพื่อนๆถ้าไหนแพงเราก็ลดปริมาณลงนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าก็พอได้ นี่เยอะอยู่ค่ะ เดี๋ยววุ้นทำขายไม่แพงนะคะ ราคาเท่ากันหมดเนาะ กับข้าวก็มีหลากหลายค่ะเพื่อนๆ กับข้าวก็มีหลายอย่างเลย อันนี้เจ๊วุ้นก็เสร็จแล้วนะคะ ผัดกะเพราเอ้ยผัดพริกแกงเนื้อ ผัดพริกแกงเนื้อใส่หน่อไม้เนาะเจ๊วุ้นก็ไปก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เจ๊วุ้นด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ โอเคปะ อิ่มแล้วว้าว